นอกจากจะสูงอยู่แล้ว มันยังขยายให้สูงกว่าเดิมได้
Are you gonna go?
ยังจะไปอีกเหรอ
Yes, I'm going to finish him off.
ใช่ ฉันต้องไปจัดการเขา
Well, you might as well forget it, because you're no match for him.
อย่าลืมนะ เธอสู้เขาไม่ได้ ฉันต้องไป
Regardless, I must go. I had a chance to stop him before, but I couldn't.
ฉันมีโอกาสที่จะหยุดเขา แต่ฉันก็ไม่ทำ
I'm responsible for all this mess.
ฉันต้องรับ ผิดชอบเรื่องนี้ รับผิดชอบเนี่ยนะ
Responsible.
มันกวนใจเธอขนาดนั้นเลยเหรอ
Does it bother you that much?
He's my father.
เขาเป็นพ่อฉันนะ
Besides,
อีกอย่าง
who else can undo what he's done?
ใครล่ะที่จะมาสะสางเรื่องของเขา
A demon like you
ปีศาจอย่างนายอ่ะไม่เข้าใจหรอก
wouldn't understand.
Father and family, huh?
ครอบครัวแล้วก็พ่อเหรอ
Well, I'll go too.
ฉันก็จะไปเหมือนกัน
But you better hurry if you don't want me to take all the credit.
แต่เธอต้องรีบนะไม่งั้นฉันจัดการก่อนแน่14นะครับ เลข14ก็โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับนะ ผมคือชิบิแจ็คฟรอสนะครับ และตอนนี้เราก็มาเจอกันในเกม Devil May Cry 3 part ที่ 14 กันละ จาก part ก่อนเนี่ยนะครับ คือเราสู้กับเวอร์จิล และแบบว่า แล้วก็ชนะมาได้แล้วแต่เรากับเวอร์จิลเนี่ยอ่อนแอทั้งคู่อะ ไปไปมามาอาคัมมันก็เผยตัวว่า มันเนี่ยอยู่เบื้องหลังแผนการมาตลอด ตอนนี้แผนการอาคัมก็สำเร็จแล้วนะครับ คือมันจะเปิดประตูโลกปีศาจตอนนี้เราต้องไปหยุดมัน อันนี้คืออาวุธใหม่ของเรานะเวอร์จิลทำตกเอาไว้ ชื่อว่า B.O. Wolf ตามที่เห็นใน part ก่อนนี่แหละครับมันเป็นทั้งสนับเท้าแล้วก็สนับมือ ขอเปลี่ยนอาวุธก่อน เนี่ยพังหมดเลยห้องแต่ละห้อง Equipment Beowulf นะครับ แล้วก็ action ของ Beowulf เอา Air High มาใช้เดี๋ยวผมขอดูก่อน อ๋ออันนี้ต่อยคาง ไม่ต้องแล้วครับ ท่าอื่นไม่ต้อง ซื้อเท่าที่จำเป็นพอ ที่เหลือไปลงกับไอเทม โอเค โอเค Blue of Fragment มีลิฟต์ งั้นเราก็ขึ้นลิฟต์ไปเลยครับ อ๋อวนกลับมาที่เดิมนี่หว่า คือตอนนี้โครงสร้างของปราสาทมัน โครงสร้างของหอคอยปราสาทเนี่ยอะไรก็ได้อะไรก็ช่างเหอะสองอย่างนี่เหมือนกัน มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับหลังจากที่อาคัมมันคลายมนต์สะกดของสปาร์ด้าไปได้ ต้องหาทางขึ้นไป ไม่มีอักนี่กับลูด้านี่แบบ ไม่มีอักนี่กับลูด้านี่สู้กลางอากาศยากหน่อย แต่ไม่ใช่ปัญหา เรา adapt ได้ adapt ที่แปลว่า ปรับ โอ้ เนี่ย อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ ตัวนี้ โอ้ ฮะ จบไหม จบแล้วครับจบ เอ๊ะทางเดิมไม่มีให้กลับ ต้องหาทางใหม่สักแป๊บนะครับ ไอเนี่ยนะ อ๋อโอเคครับ ทางเดิมก็ทางเดิม ไป รถบัมหันษา ไปไปมามาเนี่ย สรุปก็คือต้นตระกูลของเลดี้ ก็คือนักบวชหญิงนะครับ ที่มี คุณูปการในการผนึก หอคอยเทเมเนกรูนี้เอาไว้อะ แหม่ โอ้นี่ นี่ นี่ โอ้โห สู้ในพื้นที่ปิดอย่างนี้ เฮ้ย แน่ สู้ในพื้นที่ปิดกับไอ้ตัวนี้ เราสู้กับลุงโย่งมาหลายรอบหลายรอบจริงๆครับเนี่ย ทั้งเป็นบอสทั้งมินิบอส เอาไงเนี่ยฮะ เอาไงเนี่ยฮะฮะ ฮะ ฮะ อย่างนี้ทั้งวันยังได้ โอเค สับหน้าเลย ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ มั้งนะ part นี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับผมว่ามันน่าจะเป็นการเดินอย่างเดียว นี่ไงเปิดละ ลืมละ วิ่งมั่วไปเลยครับ อ้าว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พุ่งตีได้ด้วยนี่หว่า ท่าเดียว เสียงเรียวกับสติงเกอร์เลย โอ้โห อืม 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 อย่าเพิ่งเบื่อครับ อย่าเพิ่งเบื่อ ถึงไม่มีสีคลอรีน แต่ก็มีสีหลายหลายสีนะ ฮะ ม้า ม้า นี่มัน หมากรุกตัวม้า ดีนะมาเป็นหมาก ถ้ามาเป็นเม็ดเนี่ยคุยยาก มาเป็นตัวหมาก โอ้โห มาเป็นหมาก แน่ ไม่ใช่หมากปริน แต่คือหมากรุก แน่แน่ แน่ แน่ แล้วจะไปทางไหนวะเนี่ย เฮ้ย สักครู่นะครับ วิ่งมั่วเลยก็ได้ อันนี้ไม่ได้ อ้าว ปิด มันปิดอัดหลังเราอีก ทั้งวันยังได้นะครับ แลกไปเลยครับ แลกไปเลย แลก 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 เอ๊ะ มันต้องไปทางไหนวะ อ้าว นั่นเหรอ มันฮิวให้กันได้ มันฮิวให้กันได้ด้วย เฮ้ย ไม่ต้องฮิว ไม่ต้องฮีล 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 ไม่ต้องเลย ไม่ต้องฮีล อืมอืม อืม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  โอ้ ตายมาไหมเนี่ย นี่ครับจิ้งเหลนของ บีโอวุก็จะหัวละล้านหน่อย เหมือนคนขี้น้อยใจนะเหล่านี้ ทางนี้ทางนี้ เฮ้ ตรงนี้ไม่ต้องไปอ่ะ แสดงว่าเราต้องไปประตูนี้ ปาบ เรากลับไปกลับมาทางเดิมอยู่เนี่ย แมปเดิมแมปเดิมๆคุ้นๆ ไม่ต้องตีเลยแมปเดิมมอนเดิมตัวคุ้นๆเลย เอาดิเอาดิโอ้ยโอ้ยโอ้ย บังอาจบังอาจมาก แก๊สขึ้น ทางนี้ เดินกลับไปแหละ อ๋อ แล้วเราก็ต้องไปทางนี้นะครับ แต่ผมงงคือไอเนี่ย ตรงนี้คือบาร์นะครับที่เราเล่น mission แรกๆเลย บาร์นี่มันเกี่ยวอะไรกับหอคอยวะเนี่ย เฮ้ย อันแน่ Holy Water ขอดูอะไรสักครู่นะครับ เผื่อมีขุมทรัพย์ ไป อ้าว แมงกะไซเลดี้ เอาของเข้ามาใช้ด้วย แต่ไม่เป็นไรมันคือเครื่องทุ่นแรง ว่าช่า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย คล่องเชีย แน่ เออ อะแดปได้ทุกอย่างที่อยู่ในมือนะครับ มอไซค์เอามาทำเป็นอาวุธได้ เก่งเกิน แน่ อ้าวเหลือแต่แฮนด์ ก็โอเคครับสำหรับ Devil May Cry 3 ใน part ที่ 14 เนี่ยขอจบเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับนะ เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยก็ขอให้ทุกคนนั้นมีความสุขกันในทุกๆวันนะครับสำหรับผมชิบิแจ็คฟรอสก็ขอลาไปก่อนนะ ลาละครับ